สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ สั้นๆนะครับ สั้นๆเองไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เนื้อว่าน หลวงปู่ทวด นะอันนี้ก็เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ มีตัวอย่างให้มาดูอยู่3องค์นะครับอยู่3องค์นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่เลยนี่เลย ที่จังหวัดหัวหินที่จังหวัดอะไรอ่ะ ประจวบคีรีขันธ์ นะ นี่เลยรูปทรงของปู่ทวด ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินเนาะ ก็อยากจะฝากไว้เผื่อใครไปนะครับเผื่อใครไปก็มีรูปทรงแบบนี้ให้เช่าบูชานะครับ ส่วนความ ดีของท่านพุทธคุณของท่านก็ คงไม่พูดถึงแล้วเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด แต่เพียงอยู่ว่าคลิปนี้อยากจะมาให้ชมว่าที่ประจวบคีรีขันธ์ในจังหวัดประจวบเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ไปถึงอยู่แล้วไม่ไกลมากนะครับ ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่ไม่รู้วัดเอาเองนะครับก็ไม่ไกลมากแล้วกันนะครับห่างจากอุทัยก็ประมาณสัก 400-500 โลนะมันก็ไม่ไกลเราก็สามารถไปเที่ยวได้ไปหาเช่าของแท้ๆเนื้อว่านเลยนะเนื้อว่านเลยนะไม่แพงหรอก อันนี้เช่ามาก็เท่าไหร่600-700-800มั้งเนี่ยโอ้แต่เช่ามาเกือบ10 ปีแล้วนะถ้าจำไม่ผิดเกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะ นะเนี่ยเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเนื้อว่านนี่ดีอย่างนึงคล้องแล้วเบาดีนะเบาดี นะก็อยากจะมาให้รับชมว่า อันนี้ข้าวสารหินนะที่เห็นเนี่ยข้าวสารหินเป็นกลมๆนะข้าวสารหินนะครับ วัดนี้มีพุทธคุณนะครับวัดไหนก็มีพุทธคุณทั้งนั้นเนี่ยนะครับหลวงพ่อหลวงปู่ทวดหรือว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องวัดพระโคหรือวัดช้างให้หรอกที่ไหนก็ใช้ได้ปลอมก็ใช้ได้หมดเลยแต่ทีนี้อยากจะมาบอกเนี่ยว่าวัดนี้ก็มีสร้างในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ มีมวลสารที่ดีมากนะครับเนี่ยนะเป็นเนื้อว่านนะครับมีเม็ดข้าวสารหินอะไรเนี่ยมีของทนสิทธิ์ด้วยนะเม็ดกลมๆนะครับนะแล้วก็มีหน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ นี่เลยเนี่ย นะอันนี้ชื่อของร้านนะ ที่เขาทำกรอบมาให้หลวงพ่อท่านได้จำหน่ายนะ600-700หรือไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะเวลานี้พูดไปเดี๋ยวก็จะผิดพลาด นะ เนี่ยที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนพุทธคุณไม่ขอกล่าวถึงแล้วคนทุกคนก็รู้จักหมดแล้วแต่อยากให้รู้ว่าหน้าตาแบบนี้มีนะครับ หน้าตาแบบนี้มีนะครับมีจำหน่ายนะเนี่ยมีจำหน่ายร้านเดียวกันเปล่าเนี่ยทำคงจะคนละร้าน เนี่ยนะนี่ก็เนื้อว่านเหมือนกันเนี่ยไข่ขึ้นเยอะเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยคือ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ที่ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ้าพวกเราไปแล้วก็สามารถ ไปเช่าหาติดตัวได้เล็กกว่านี้ก็มีครับราคาไม่แพงอะวัดเนี้ยนะบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงแต่ของเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับเนี่ยคลิปนี้ก็จะมาบอกกล่าวแค่นี้แหละนะว่าหน้าตาแบบนี้ถ้าใครไปเจอที่ไหนโอ้เก็บไปเลยครับใช่เลย วันนี้ดำเมี่ยมเลย เนี่ยนะเนี่ยคือหลวงปู่ทวด อำเภอ หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเจอนี่เอาเลยเนี่ย หินนะหินที่มีคุณภาพนะครับ นะหินที่เป็น ของทนสิทธิ์นะครับของทนสิทธิ์ก็คือไม่ต้องปลูกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็ไม่มีการเสื่อมด้วยนะครับ นะก็มีข้าวสารหินก็มีนะบางองค์ก็มีข้าวสารหินด้วย นะ นี่คือ หลวงปู่ทวด นะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะอำเภอหัวหินมีจำหน่ายนะครับมีหลายอย่างครับทำสวยทำดีนะทำสวยทำดีมากเลยคลิปนี้ก็อยากจะให้มีความรู้ว่า ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปวัดพระโค นะมันไกลสงขลาด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องไปวัดช้างให้มันไกล นะเอาแค่วัดนี้ก็โอเคแล้ว นะได้กราบได้ไหว้แล้วก็ได้บูชาอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้รู้ถึงว่าวัดพระโคก็มีนะครับปู่ทวดเนี่ยนะ องค์ก็ที่สวยดีแล้วก็ไม่แพงวัดนี้ไม่แพงครับนะบอกเลยว่าไม่แพง มีพุทธคุณเหมือนกับทุกวัดนะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ขอพูดถึงแล้ว นะเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวเผื่อคนที่เข้ามาชมใหม่ไม่รู้จักเดี๋ยวเขาก็จะไม่รู้จักพุทธคุณปู่ทวดคือแคล้วคลาดนิรันตรายเมตตามหานิยมใครคล้องไปเนี่ยง่ายๆตายยาก นะประมาณนี้ดีกว่าไม่มีอันตรายไปไหนแล้วปลอดภัยสบายครับ ฝากไว้เลยคือรักองค์ไหนก็แล้วแต่รักองค์ไหนก็แล้วแต่ขอให้มีปู่ทวดติดกระเป๋าเป็นหนึ่งองค์ครับขอฝากครับ แล้วคุณจะโชคดีครับ นะปู่ทวดนี่เป็นพระนิรันตรายของแท้ของปลอมได้หมดครับติดตัวได้ครับสบายบือ ชอบหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มีหลวงพ่อปู่ทวดติดไว้สักองค์นะครับแล้วคุณก็จะโชคดีครับคาถาของท่านคือนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา จำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ก็ไป search เอานะครับตาม YouTube ต่างๆว่าคาถาปู่ทวดเป็นยังไงประวัติของหลวงปู่ทวดเป็นยังไงแล้วคุณก็จะเจอครับนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปไหนมาไหนเอาปู่ทวดติดตัวไปด้วยแท้ปลอมได้หมดนะครับด้วยความเป็นห่วงจากผมนะครับ ครูภูมิพัฒน์ ธนณัฐเชาวกรกุลอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ นะไปเที่ยววัดพระโคบ่อย ปัตตานีบ่อยนะวัดจังให้นะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ